ถ้าคุณเอานกใหม่เข้าไปเจอเจ้าถิ่นในกรงเดิมยังไงก็เดี้ยง มิกมันมีคน inbox เข้ามาถามพี่ไว้ว่าทำไมอยู่ดีนกเขาก็ตายตายด้วยสาเหตุแบบว่าปากหายเลยนะ ปากแหว่งเลยนะ แล้วตัวแบบโดนรุมกัดนิ้วเท้าหาย พี่ก็เลยบอกว่าคุณเอานกตัวใหม่เข้าไปใส่ในกรงที่มีเจ้าถิ่นเดิมอยู่แล้วใช่ไหมเขาบอกใช่ค่ะ โอ้โห อันเนี้ยพี่บอกเลยแม่งเป็นอุทาหรณ์สอนใจของทุกๆ คนเลยนะ การที่คุณจะเอานกอยู่ดีๆเอานกตัวเดียวเข้าไปในกรงกรงที่เขามีเจ้าถิ่นอยู่แล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรงเล็กกรงใหญ่ก็ตาม ในเคสเนี้ยเขาเอา green cheek conure นะ เข้าไปอยู่ในกรง sun 4ตัว บอกเลยแม่งยังไงก็ตาย ตอนเช้าเอาเข้าไปเนี่ย ตอนเย็นกลับมาคือปากหาย ตาหาย นิ้วแหว่ง คือตัวโดนกัดเต็มเลย เวลานกใหม่ที่เข้าไปมันจะเจอเจ้าถิ่นแม่งรุม อันเนี้ยอย่าทำ เวลาคุณจะเอานกใหม่เข้าไปในกรงเก่า คุณจะต้องย้ายกรงเปลี่ยนกรงเลย ต่อให้มันเป็นนกแก้วมาคอว์นกกระตั้วโกไลแอดอะไรก็ตาม หรือว่าคนละสายพันธุ์ก็ตาม ยังไงแม่งก็ตาย โอกาสที่จะโดนรุมตายมีสูงมาก อันนี้อย่าหาทำกอนโดล่าแคลแคลเซียมที่ดีที่สุดสำหรับนกปากขอ